สวัสดีค่ะ ช่อง SBdiy5 วันนี้จะพามาทำกระทงอย่างง่ายนะคะ วัสดุที่ใช้ก็จะใช้ใบกล้วย ต้นกล้วย ใบกล้วยที่ใช้ทำเป็นกลีบก็จะอยู่ที่ความกว้าง5 คูณ 18 เซนติเมตร ต้นกล้วยก็จะอยู่ที่ขนาดความสูง 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ตะปูเข็ม กรรไกร แม็กเย็บกระดาษค่ะ อันดับแรกเราก็จะใช้ใบตองนะคะ พันรอบต้นกล้วยค่ะ ก็จะ ใช้ขนาดตามความสูงเลยค่ะ การใช้อยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ หรือจะวัด ดูแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็จะอยู่ที่ขนาด ประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกร ตัดได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะปูนะคะ ปักลงไปแบบนี้ค่ะ เราปกปิดต้นกล้วยเพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็จะ ตัดใบตองเป็นวงกลมนะคะ ตามขนาดของต้นกล้วยเลยค่ะ ก็จะ ปกปิดต้นกล้วยแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ใช้ตะปูเข็มปักลงไปประมาณ2 อันค่ะ ตรงนี้ถ้าเล็กกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะนำกลีบเนี่ยค่ะ มาทับไว้นะคะ เสร็จแล้วเรามาถึงขั้นตอนของการทำกลีบเลยค่ะ ก็พับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเป็น 45 องศานะคะ แล้วก็พับเป็น 90 องศาแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายและขวา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ พับนะคะ ทางด้านขวามือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มุมตั้งฉากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บกระดาษเนี่ยค่ะ หนีบลงไปนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ส่วนนี้ทิ้งไปนะคะ ทำกลีบประมาณ 12-14 กลีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ นำกลีบนะคะ มา คว่ำลงแบบนี้นะคะ ที่ด้านข้างของต้นกล้วยค่ะ ใช้ตะปูเข็ม ปักลงไปประมาณ2จุดค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ทำจนครบนะคะ รอบต้นกล้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ทำชั้นที่2ค่ะ ก็ วางบนต้นกล้วยแบบนี้นะคะ เป็นชั้นที่2ใช้ตะปูเข็มปักลงไป2จุดเหมือนกันค่ะ กลีบก็จะพอดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็น ขั้นตอนของการ ปักธูปนะคะ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้ค่ะ เราจะใช้ดอกไม้ที่มีตามสวนของเราก็ได้นะคะ เท่าที่เรามีนะคะ ก็ นี่ค่ะ ใช้ธูป3ดอกแล้วก็เทียน1แท่งนะคะ ปักลงไปค่ะ การก็จะใช้ดอกบานชื่นที่ มีอยู่ในบ้านในสวนในบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เนี่ยค่ะก้านมะพร้าวนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ แบบนี้นะคะ ประดับด้วยดอกบานชื่นสีชมพูนะคะ แล้วก็ดอกทองอุไรนะคะ สีเหลืองค่ะ ก็ตกแต่งประดับตามความชอบเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ กระทงอย่างง่ายของเรานะคะ เป็นกระทงที่ DIY เองค่ะ แต่ว่าก็นำ ทำขายได้นะคะ ทำขายในช่วงลอยกระทงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ